อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับแบงค์ชาติออกมาเตือนอีกแล้วนะครับว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพนำชื่อของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาติรวมไปจนถึงโลโก้ของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งปรากฏอยู่ในเอกสารนะครับเอาไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนระวังอย่าหลงเชื่อเพราะอาจจะทำให้ท่านอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัวนะครับโดยวิธีการของมิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็คือการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่น้องประชาชนแล้วก็แจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์เงินกู้จากธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นการปล่อยกู้ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่มีสิทธิ์ปล่อยเงินกู้ให้กับใครทั้งนั้นนะครับไม่ใช่หน้าที่ของเขาฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่ออย่าไปกดลิงก์ที่เขาส่งมานะครับหรือว่าอย่าไปเผลอให้ข้อมูลส่วนตัวเลขประจำตัวประชาชนชื่อที่อยู่เลข เอ ที เอ็ม เลขบัญชีธนาคารเหล่านี้ให้ไม่ได้นะครับต้องระมัดระวังอย่างมากเลยทีเดียวนะครับและขณะนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้แจ้งไปยังเครือข่ายผู้ให้บริการมือถือแต่ละบริษัทนะครับว่าให้ระงับเบอร์ที่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส ในลักษณะดังกล่าวไปถึงพี่น้องประชาชนเพื่อให้ไม่สามารถโทรหรือว่าส่งข้อความต่างๆอันเป็นการหลอกลวงประชาชนไปให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดและอาจจะสูญเสียทรัพย์สินโดยไม่ใช่เหตุนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ